สวัสดีครับมูมูชวนดูซีรีส์วาย ขอนำเสนอซีรีส์วายใหม่ของค่าย โดยบริษัทคูณ 28 Studio จำกัด เรื่อง Colorful Melody ทำนองรักจากปลายพู่กัน ที่กำกับโดยคุณบันทิตากนสูตร เรื่องย่อ เดย์เป็นนักไวโอลินที่อยากไปออดิชั่นตามความฝัน จึงได้ไปที่สังขละบุรีเพื่อแต่งเพลง และได้เจอกับเมธครูสอนวาดรูป ทั้งคู่ใช้เวลาร่วมกันจนเกิดเป็นความรัก แต่เส้นทางของทั้งคู่จะเป็นยังไง ติดตามได้ในตัวอย่างซีรีส์เรื่อง Colorful Melody ทำนองรักจากปลายพู่กัน นักแสดงนำจาก Colorful Melody เดย์หนุ่มนักดนตรีที่กำลังตามหาความฝันอยู่ รับบทโดย สิทธาชีระเวทมานนท์เมม หนุ่มจิตรกรที่กำลังใช้ชีวิตอยู่กับความฝันที่ตามหาจนเจอ รับบทโดยโภควินแจ่มใส ทีม ทอยครูพระที่กำลังหาคำตอบในใจตัวเอง รับบทโดยณัฐพงษ์พรหมพินิจนัดเดอร์บีครูสาวที่มักเป็นรอยยิ้มของใครหลาย ๆ คน รับบทโดย พัสธารี ฉัตรธรรมพงศ์อัพ วิไล งานหลักคือกระจายข่าวคนในหมู่บ้าน งานรองคือขายของ รับบทโดย พิไลวันเหล่าพาณิชย์ กิ๊ก วิภา งานหลักคือช็อต feel ป้า งานรองคือโดนป้าช็อต feel กลับ รับบทโดยกรกมลงามแก้ว เอแคร์ ความรักกับความฝัน อะไรกันนะคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เดย์จะสามารถหาคำตอบเจอหรือไม่ Colorful Melody ทำนองรักจากปลายพู่กัน เริ่มตอนแรกวันเสาร์ที่ 16 ธันวาคมนี้ ดูครบทุกตอนเวลา 3 ทุ่มตรงที่ WeTV เท่านั้นห้ามพลาดเลยนะครับ มูมูชวนดูซีรีส์วายฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับ Colorful Melody ทำนองรักจากปลายพู่กัน ซีรีส์วายแนวโรแมนติกดราม่าแล้วก็ฝากช่องของมูมูด้วย ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม คอมเมนต์ติชมกันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ